สนับสนุนโดยบ้าน คอนโด ทาวน์เฮาส์ จากแสนสิริ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมค่ะ
เคยได้ยินเพลงนี้ไหมคะย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตก
อ๋อกำลังช่วงในจังหวะ
แต่แต่เดือนหกปุ๊บฝนก็ต้องตกกันตลอดเลยนะ
อืมใช้เพลงนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
ใช่
อ้าวทำไมคะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ภาวะโลกร้อน
ตกใจเลยเพราะพี่ร้องไม่เกินหกพยางค์นะคะ
นึกว่าโดน
นึก
นึก
โดน
ว่าโดน
ว่าโดนติด
บินมาเก็บแล้ว
อ่าอากาศแปรปรวนใช่ไหม
ใช่ อากาศแปรปรวนฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้ว
อืม
แต่จริงๆนะถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ของเขาดีๆมนุษย์นี่แหละที่ทำให้ระบบนิเวศเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
จากเดิมฝนควรจะตกฝนก็ตกช้าลง อากาศร้อนอยู่แล้วร้อนหนักขึ้นกว่าเดิมอีก
อืม
แต่ก็ไม่สายเกินไปนะคะ ถ้าเรามีจิตสำนึกต่อโลกที่ดี
อืม
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ แน่นอนค่ะโลกเราก็จะต้องสวยงามสมบูรณ์
ดิฉันรู้สึกภูมิใจในน้องๆ The Queen มากนะคะวันนี้คุณเต็มไปด้วยสาระค่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิคะ
แล้วเป็นเรื่องดีๆที่จะเชิญชวนทุกคนมาช่วยกันร่วมมือกันได้ด้วย
ค่ะ
เหมือนกับวันนี้ค่ะอยากจะชวนทุกคนนะคะมาร่วมกันนับถอยหลังให้กับแขกรับเชิญของเราคนนี้
อืม
แม้เธอคนนี้นะคะมีข่าวดีรออยู่ข้างหน้าแล้วพบกับเธอเลยนะคะน้องเบนซ์พรชิตาหิรัณยัษฐิติค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีครับสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างแพ้ท้องไหมคะ
ไม่แพ้เลยค่ะ
เป็นคนมีบุญมากไม่แพ้ท้อง
หนูชอบ ไม่เลยไม่
ไม่ละแกล้งแพ้ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีด้วยไม่เหมือนบางคนเนอะบางคนแกล้งแกล้งแพ้ท้อง
มีคนข้างๆแกล้งแพ้อยู่
ไม่ท้องแรกแพ้จริง ท้องสองดันไม่แพ้ เลยเป็นอีกหน่อยดีกว่าเผื่อเขาจะดูแล
เผื่อเขาจะสนใจ คุณพ่อแพ้แทนไหมคะ
หนูไม่รู้ว่าเรียกว่าแพ้ไหม แต่ว่าพี่มิกอะ
หนูให้คำนิยามอะไรไม่ได้แล้ว
หนูให้คำนิยามอะไรไม่ได้คือรู้แค่ว่าเขาห่วงของกิน สมมุติว่าซื้อของกินเนี่ยเขาก็ซื้อแต่พอดีใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
พี่มิกเนี่ยเป็นคนไม่กินแคบหมู อยู่ดีๆก็กินแคบหมู
อืม
แล้วก็ควรจะซื้อสักอย่างมากอยู่กันสองคนเนี่ยโลนึงก็มหาศาลแล้ว
โอ้โห
เออเออเออถุงเบอเริ่ม
มันไม่ได้หนักนางซื้อสิบโล
โอ้โห
โอ้โห
ซื้อสิบโลไม่ว่า เก็บใส่ตู้ไม่ให้ใครเห็น
โอ้ไม่ให้กัน
แล้วมันกินตอนหนูหลับกินแล้วมันไม่เผื่อหนูไงใช่ไหมไอ้นี่ก็หลับไอ้นั่นก็เอามากินอย่างนี้
ตรงเนี้ย
ไม่เป็นห่วง
เขาต้องห่วงห่วงสุขภ
เป็นห่วงใช
สุขภา พ
าพใช่
อ่า
่
เพราะว่าถ้ ถ้าเกิดว่า ตัวเขาเองแพ้แล้วอยากกินแคบหมูแล้วก็ภรรยามากินแคบหมูไปด้วย
แต่ขำจริง
จะอ้วนไปกันใหญ่
ท้องไปด้วย
เดี๋ยวจะอ้วน
ลูกจะอยู่ยังไงอยู่ยากแล้วเพราะว่าในท้อง
อืม
มีแต่แค่หมู
แม่มีแต่ไขมัน
ใช้คำว่าอยู่ยาก
จะไม่ดี
สามีคุณนะคะมีแพ้ท้องแทนภรรยาไหมตอนท้อง
ทำงานขับรถทำงานบ้านทำทุกอย่างเองหมด
ตอนท้องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ชนะท้อง
ท้องก็ยังทำ
ท้องก็ทำ
ชนะสามท้องรวดค่ะ
โอ้สุดยอด
อืม
คุณแหม่มแล้วคะสามีคุณมีแพ้แทนไหมของคุณก็สามท้องนะ
ถ้าเท่าที่สังเกตว่าสามีเนี่ยทานบ่อยแล้วก็เอะอะขอส้มตำเอะอะขอส้มตำก็เลยเอ๊ะหรือว่าแพ้เออเป็นพี่ท็อปป่ะพี่ท็อป
เออเออเป็นไปได้
ที่แพ้ท้องแรกท้องแรกเราไอไอแล้วก็ออกออกมาก็นึกว่าเอ๊ะเราคงจะไม่สบายเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตัวเองท้องด้วย
อ๋อ อืม
อ้าวไม่รู้เออ
โอ้ยไรเดียงสาพี่ท้องอ่ะ
ไร้เดียงสาไม่นึกเลยแต่งงานทำไมมันอะไรเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แล้วเสร็จพอท้องรู้ตัวฟันหลุดออกไปเลยคุณ
อุ้ยตาย
คือแคลเซียมเนี่ยมันมีฟันอยู่ซี่หนึ่งที่เป็นฟันที่รักษารากฟันแต่ว่ามันรักษาหายแล้วอะสามรากเขาคงเหลือน้อยอยู่แล้วเขาเหลืออยู่เดือยเดียวไง
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็เลยหลุดนะเออเลยไปหาหมอดีกว่าไปเทสดูปรากฏตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ โอ
นี่ไง้อันนี้ก็เป็น
มีสัญญาณ
ย
อีกแบบหนึ่ง
ของฟันหลุด ส่วนของน้องเบนไม่แพ้ไม่อาเจียนอะไรเลย แต่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ซึ่งน้องมิกบอกว่าอยากให้ท้องนานๆอ่ะ
ใช่จริงๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีปกติเขาจะชอบเตือนว่าเวลาท้องจะเหวี่ยง จะอารมณ์เสียหงุดหงิด
อืม
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเอาแต่ใจแต่ว่ากลายเป็นไม่เป็นกลายเป็นใจดีเป็นคนดุอะค่ะโดย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ธรรมชาตินี่จะแบบทำไมอันอันงั้นงี้ตลอดเวลาก็เลยกลายเป็นขี้อ้อน
อืม อืม อุ้ยดีจังเลย
เออกลายเป็นแบบพี่ทำอะไรอยู่ไปกอดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะรู้สึกแบบโอ้ไอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยตื่นเต้นไม่เคยเจอนะเขาก็แบบเออมันก็ดีแฮะเอออยากให้มันท้อง
น่าเอ็นดู
อ๋
ให้ท้องสักสามสิบหกเดือน
นาน
อ
เนาะ
ดีเลยลูกออกมาจะคลอดง่ายแล้วก็แบบเหมือนเลี้ยงง่ายเพราะว่าคุณแม่อารมณ์ดี
ๆไม่ค่อยอ้อน
แม่เขาซีรีส์ใหม่ทำไมสงสัยฮอร์โมนเพศหญิงเยอะไงเขาเลยแบบไอ้
เนาะ อ่าใช่
อ่าเป็นไปได้
นั่นไอ้นี่อันนั้นหวานหวาน
เป็นไปได้เออกระตุ้นโปรตีนเนาะ
หน้าตาผิวพรรณสวยไปหมดเลย
ระวังนะแต่ตอนคลอดไปแล้วเราต้องดึงฮอร์โมนเอาไว้ที่จิตเรานะ
เออนั่นน่ะสินั่นสิ
<laughs> เดี๋ยวออกมาเคาะลูกคลอดไปแมนอีก
กลับไปเหมือนเดิมอีก
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกคู่หนึ่งที่เรียกว่าน่ารักน่ารักมากดูแลซึ่งกันและกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาล้วงความลับกันต่อว่าคู่นี้เขาน่ารักและดูแลกันขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์
ไม่ต้องถือของไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องบันไดห้ามขึ้น
เออเออ
คือเราก็รู้สึกว่ามันเยอะขอให้หนูมีลูกภายในเดือนตุลาปีห้าแปด
โอ้โหระบุอย่างนี้เลย
ลูกมาตุลาห้าแปด
อุ้ยขนลุก
น้ำตาจะไหล
สนับสนุนโดย Samsung Smart Oven รุ่น Heatwave Grill
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะต้องพูดถึงน้องเบนซ์กับน้องมิกที่เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากสามีรักอยู่แล้วนะยิ่งท้องนี่สามียิ่งรักยิ่งหลงมากๆเลยถามหน่อยว่าน้องมิกเขาดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้าง
ปกติเขาก็ดูแลอยู่แล้วแต่บางทีก็เยอะเยอะนะพี่เข้าใจ
เออเออ
คือแบบว่า
ไหม
ท้องเฉยๆ
ดูแลดีมากคุมเข้มมากจนกระทั่งน้องเบนต้องบอกว่าคนท้องนะคะไม่ใช่คนป่วยใช่
ใช่ ใช
อ๋อ
ไหม่
ไม่ต้องถือของไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องบันไดห้ามขึ้นพี่คนปกติเขาก็ไปเป็นงี้ปะวะ
เออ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 
เขาก็ทำงานกันจนเก้าเดือนเปล่าอะไรอย่างเงี้ คือเราก็รู้สึกว่ามันเยอะไปแต่
ตื่นเต้นไงจะมีลูก
ไม่เพราะว่าเออตื่นเต้นจะมีลูกแล้วอย่าลืมว่า
ภรรยาท้องอ่ะ
ภรรยาที่รักอยู่แล้วสุดหัวแก้วหัวแหวน
แล้วจะมีลูกให
มีอีกห้นึ่งนี้ไงเขาก็ต้อง
ดูแลทุกสิ่งอย่างเป็นแบบว่าอาบน้ำออกมาบางทีหนูจะตัดเล็บ
อาบน้ำให้ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ้าวไม่เหรอ
ไม่ยังยังไม่ถึงตรงนั้นค่ะพี่หนูก็อยากจะตัดเล็บเท้าแล้วมันหนูติดพุง
ยังเหรอ อ๋อจริง
อ่า
นางก็จะแบบว่ามาตัดนางก็จะมาตัดเล็บ
อื
อุ้ยน่ารัก
มน่ารัก
ใส่รองเท้า
จริงๆ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าให้
ผ้าใบนี่ต้องผูกไหมผูกให้โอ้ยน่ารัก
ใช่บางทีมันก้มแล้วมันอึดอัดนางก็จะแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องก็จะใส่ให้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆทุกคนทักว่าหนูจะได้ลูกชายเพราะว่าดูแบบหน้าพังสิวขึ้นเห่อหน้า
อืม
อืมอืม
เจ๊งอะไรอย่างเงี้ยพอหมอบอกว่าอาจจะทำแล้วเป็นผู้หญิงหน้าดีดูดูตลกไหม
เออจริงนี่บางพี่ปิ่นจะบอกว่าหน้าใส
พี่มัน มัน
ตามนั้น
กิ้งมาก
มันเป็นอะไรอ่ะ
อุปทานนะอุปทาน้เออ
โอ แล้วคนรอบข้างก็ทักด้วยนะโอ้ทำไมหน้านี้นะพอเป็นผู้หญิงโอ้โหหน้าพอง
โอ้ยผู้ชายแน่ มันตลกมันจริง
โอ
ค่ะ
พี่แหม่ม
้
น้องมิกก็จะเอา iPad มาเปิดให้ดูแล้วหนังสือมากางให้เตรียมตัวเป็นคุณแม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่จริงๆหนูควรจะทำใช่ไหมคะ
่
ควรจะอ่านเองบ้างหนูควรจะหยิบ
ใช่ไหมคะ
iPad มาศึกษาเตรียมตัวไงว่าเออคุณแม่เดือนนี้เราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรระมัดระวังอะไร
ไปต่อไปยังไง
คุณไม่ทำเหรอคะคุณ
ไม่ทำเลยหนูคิดแค่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติไงเพราะเดี๋ยวแม่ก็บอก
โอ้
ประสบการณ์เยอะแล้ว
เลี้ยงลูกด้วยสัญชาตญาณเนาะแต่ก่อนทำรายการทีวีเหมือนกันนะฮะแต่
ใช่
ค่ะ
ว่าเป็นเบื้องหลังอะแล้วมีหนังสือของคุณหมอชนิกาตู้จินดา
อ๋อหนูอ่าน
เออ
เล่มใหญ่ๆ
เป็นพระคัมภีร์ที่ทำให้เราเลี้ยงลูกได้ทุกอย่างเลยเพราะ
ใช่
สงสัยอาการนี้เปิดปับปับปับมีหมดเลยอะ
จริงอีกอันหนึ่งที่ดีนะสารานุกรมเด็ก
อ๋อ
อืม
แล้วเขาจะมีเล่มแรกตั้งแต่เกิดจนถึงหนึ่งขวบ
อืม
เออ
แล้วเล่มที่สองหนึ่งขวบถึงหกขวบ
อืม
โอ้โห
เบนซ์พี่จะยกให้เบนซ์เลยเพราะพี่ที่บ้านพี่ไม่มีที่วางละ
แล้วพึ่งไสยศาสตร์หรือเปล่าคะ
ถ้าผ่านศาลพระภูมิไหนต้องไปไหว้นะคะเพราะว่าขอมันทุกปี <laughs> แต่ว่าที่ไปขอเลยก็คือไปฮ่องกง
ค่ะ
ที่ทุกคนเขาไปกันเนาะตรง่ตรงรีพอสเวย์นะคะตรงเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตรงนองปิงพระใหญ่ข้างบนค่ะ
ใช ค่ะ อืม
อันนั้นเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าให้พูดออกมาเพราะว่าบางคนขอแล้วก็งำแงะพระไม่ได้ยินหนูก็
ค่ะ
อืม
เลยเขียนใส่กระดาษ เอ สี่เลย
เหรอ
หอหรือสุนทรพจน์คะ
ไปขอลูกค่ะขอให้หนูมีลูกภายในเดือนตุลาปีห้าแปด
โอ้โหระบุอย่างนี้เลย
ลูกมาตุลาห้าแปด
อุ้ยขนลุกจะ
น้ำตาจะไหล
เหรอ
ว่าไปตอนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการดีค่ะ
โอเคก็คือเหมือนปกติเพียงแต่ว่าอาจจะอุ้ยอ้ายบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีการกินเก่งขึ้น
ใช่จะไม่มีอะไรผิดปกติ จริงๆไม่เก่งขึ้นนะพี่แหม่มกลายเป็นว่าท้องกินได้น้อยลงพอกินได้นิดนึงแล้วอิ่มแล้วแต่จะหิวบ่อยพอ
เหรอ
ค่อยๆอืมมันจะขึ้นมาทางนี้เลยนะเจรจากันว่าใครอยากจะมาช่วยเลี้ยงเนี่ยต้องยังไงนะ
ทานเยอะแล้วมันมาเป็นมันแน่นนะใช่ คือตอนแรกเนี่ยแม่หนูเนี่ยเขาก็เป็นแนวแบบว่าฉันหลานสามคนแล้วไปให้บ้านหนูเลี้ยงมั่งไปเขาคงอยากเลี้ยงพอหนูเริ่มท้องใหญ่
อืม
นางมาเลยบอกว่ากลับมาอยู่บ้านเลย มาเลี้ยงนี่เลี้ยงเองนี่นี่มาเดี๋ยวสิวันนั้นเธอบอกว่าไงเธอบอกว่า
เออ
เป็นคนยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยแต่คือเนี่ยเริ่มจะดูสิ
เริ่มจะแย่งกันแล้วนะ
อ่าเอาละแย่งกันละ
พี่มิกเนี่ยเขาก็บอกว่ามิกจะไม่ให้ไปอยู่บ้านไหนอยู่บ้านเรานี่แหละใครอยากมาก็มาแล้วก็นอนเลยทำห้องให้ใหม่อยากนอนนอนเงี้ย
จริงจริง จริงจริง
แต่ไม่ใช่เอาลูกเราไปนะเออฮะ
ใช่เพราะหนูรู้จักแม่หนูว่าถ้าเอาไปบ้านไม่กลับ
ไม่ได้ออกไปไหนแล้ว
ไม่กลับชู
ไม่คืนให้เออ
แน่นอนอ่ะหนู
ฉันเปลี่ยนเรื่องเรื่องนี้ดีกว่าเราไม่ควรจะไปแตะต้องคุณยาย
ค่ะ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 
นะคะเพราะเดี๋ยวคุณยายว้ายคุณยายมาเหรอไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ไปยุ่งกับคุณยายค่ะตอนนี้เราพาน้องเบนซ์ไป
อ๋อคุณแม่สวัสดีค่ะ
Queen's Kitchen ของเราก่อนดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดๆให้ทานกันบ้างวันนี้
ได้ค่ะ
มาแล้วค่ะช่วง Queen's Kitchen ในวันนี้เนี่ยเราจะทำเมนูอะไรกันดีคะ
เคยไหมคะที่คุณแม่ทั้งหลายเนี่ยกลุ้มใจว่าไม่รู้ว่าจะคิดอาหารเช้าอะไรเนี่ยที่ทำให้ลูกไม่เบื่อไม่ซ้ำจำเจเคยไหมคะ
เป็นทุกวันค่ะ
เคยค่ะ
อ่า
ตลอดแล้วเรามีวิธีจะแก้ไขให้คุณแม่แม่ยังไงคะ
อุ้ยง่ายมากเลยวันนี้นะคะมีเมนูมัฟฟินไข่มาแนะนำ
งั้นเรามาเริ่มที่ส่วนผสมกันก่อน
ได้ค่ะ
เมนูนี้เนี่ยนะคะแน่นอนเราต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเรามีไข่เป็นพระเอก
อื
แท้แดง
ม
มีไข่นะคะมีปูอัดแฮมทูน่ามีไก่ฉีกมีเชดดาร์ชีสมีมอสซาเรลล่าชีสน้ำมันเกลือพริกไทยนมสดค่ะ
ค่ะ
ผักหลายสีด้วยมีประโยชน์มากแครอทบรอกโคลีข้าวโพดค่ะพาสลีย์แล้วก็มะเขือเทศสำหรับตกแต่งด้วย
นี่ไง
โอเค
เห็นไหม
เราก็เริ่มจาก
ตอกไข่สี่ฟองลงไปเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ แล้วก็นมครึ่งถ้วยตวงค่ะใส่เกลือนิดหน่อยพริกไทยด้วย
ค่ะ
ตีไข่ให้เข้ากันเลย
ระหว่างที่น้องปิ่นตีไข่นะคะพี่ก็จะเอาพู่กันนี่ค่ะจุ่มน้ำมันนะคะทาพิมพ์ไว้อ๋อโอ้ถ้าเราเอาไปอบถ้าไม่ทาเอาไว้ติดพิมพ์ลูกกินยากลูกบอกคุณแม่ค่ะมัฟฟินกระด้างมาก
ค่ะ
เราก็ใส่ไส้เลยค่ะ
เราต้องใส่ทุกอันไหมคะหรือว่าแล้วแต่ชอบ
คือแล้วแต่ใครจะชอบอะไรก็ว่าไปตามนั้น
อ่ะพี่เอาเป็นโซนทะเลนะคะ อีกมัฟฟินหนึ่งเนี่ยเป็นอาหารจากบนบกก็คือเป็นหมูกับไก่
เราโรยชีสนิดนึงก่อนค่ะพี่ท็อปทีนี้เราก็พร้อมที่จะใส่เตาแล้วนะคะพี่แหม่ม
ในเรื่องขั้นตอนนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเพราะทางนี้ฉันมีนี่ Samsung Grill Microwave นะคะ เรากดไปที่ปุ่มระบบผสมนะคะมันก็คือฟังก์ชันรวมที่ใช้การย่างแล้วก็ใช้คลื่นไมโครเวฟไปพร้อมๆกันเขาก็จะขึ้นมาที่หกร้อยวัตต์เราก็เลื่อนไปนะคะที่ห้านาทีเท่านั้นเอง
อืมห้านาทีก็ทานได้แล้ว
ทานได้เลยเริ่มทำงานเมนูนี้เราต้องการให้ไข่สุกส่วนชีสด้านบนขอให้ละลายเยิ้มๆ
ด้านบน อืม
หรือเราอาจจะทำไว้หลายๆอันก็ได้นะคะแล้วก็แช่ไว้ในช่องฟรีซ
ใช่ค่ะ อืม
แล้วพอจะทานก็นำมาอุ่นเท่านั้นเอง
นี่ไงนี่ไงลุ้นน่ะลุ้นน่ะ
กลิ่นหอมกลิ่นหอม
สามสองหนึ่ง ตะดา
ปีด
อุ๊ย
ว้ายดูดีมาก
หน้าตาเป็นไงอ่ะ
ฟูเลยค่ะ
หืม ร้อนไปยันซ่อมอะค่ะ
อ่ะ
อืมโอเค
ไข่สุก
กลม นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูของ Queen's Kitchen
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี KPN
เป็นคุณแม่ที่เค็ม
ไม่ใช้เงินเลย
สามีเขาเมาส์ดิฉันไม่ได้พูดนะเขาบอกว่าท้องเนี่ยไม่ยอมซื้ออะไรเลยชุดคลุมท้องอะไรก็ไม่ซื้อไปหาชุดมูมูอะไรมาใส่
อ๋อ
ใน ไอ จี เนี่ย ไม่เป็นไรนะจ๊ะเราจะอ้วนไปด้วยกันอุ้ยอยากจะ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ ยามาฮ่าฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Fits All Feelings ใหม่ เปาวินวอชลิควิด
กลับเข้าสู่รายการ The Queen ราชินีโต๊ะกลมนะคะ กับแขกรับเชิญว่าที่คุณแม่ของเราน้องเบนซ์นับถอยหลังแล้วใช่ไหมคะ
คลอดกรกฎาค่ะ
ต้นกลางปลายคะ
ต้นเลยค่ะคุณหมอบอกว่าสิบสามกรกฎาคมจะคลอดแต่คิดว่าน่าจะอาจจะก่อนเพราะว่าหมอบอกว่าท้องใหญ่มาก
ต้นเลย อืม อาจจะ
เป็นคุณแม่ที่เค็ม
ไม่ใช้เงินเลย
สามีเขาเมาส์ดิฉันไม่ได้พูดนะเขาบอกว่าท้องเนี่ยไม่ยอมซื้ออะไรเลยชุดคลุมท้องอะไรก็ไม่ซื้อไปหาชุดมูมูอะไรมาใส่
อ๋อ คือรู้สึกว่ามันมันเสียดายตังค์ไหมพี่แหม่มเนาะ
แต่ก็ต้องมีชุดใส่นะหนูเออ
เออ
พี่แหม่มเขาไม่ได้เออออกับเธอนะดูสิ
เหรอเหรออ๋อ
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ไม่เป็น
อ๋อนี่เพราะมีลูกใช่ไหม
หนูว่าหนูขี้เหนียวเพราะหนูรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องใช้เงินเยอะ
เพราะ ต้องดูแลเขา
อ๋อเห็นไหม
โถเอ็นดู
ไง
เขามีเหตุผล
นางวางแผนตั้งแต่ลูกยังไม่คลอดออกมาเลยนะ
ใช่
คลอดลูกแล้วเนี่ยจะหยุดงานเพื่อเลี้ยงดูลูกเองเลยไหมคะ
คิดว่าน่าจะหยุดละครค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพิธีกรเนี่ยคงยังทำอยู่
อืม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคิดถึงก็ดูได้ทายาทอสูรใช่
ใช่
ใช
ไหมถ่าย่ไปท้องไปด้วย
เก่งมากเลยเบนเอ้ย
ถ่ายถึงสี่เดือนค่ะคือเรื่องนั้นน่ะมันเหนื่อยเพราะว่ามันต้องใช้พลังเยอะนิดนึงค่ะคือจะไปทำอะไรทีจะพูดอะไรมันก็ต้องเยอะของนางตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชคดีนะที่หนูไม่แพ้ทุกคนบอก
จริงเหรอ อืม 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 ใช่ไม่งั้นเออ
ไม่งั้นถ่ายละครไม่ได้
หนูเก่งมากเลยต้องชื่นชมเลยอ่ะ
ถ่ายละครไม่ได้
โอ้แล้วเขาเร่งถ่ายให้เบนไหม
จริงๆอ่ะบอกตั้งแต่เปิดกล้องแล้วค่ะหนูขอให้คิวแค่เดือนกรกฎานะคะอย่างนี้
เพราะว่าตอนนั้นนะยังไม่ได้เริ่มมีทายาทอสูรเลยนะเบนก็ยังบอกเหมือนกันว่าหนูอยากจะท้องแล้วพี่กลัวเหมือนกันเออ
ใช่ตอนแรกจะไม่รับด้วยแล้วเสียดายบทดู
อืม บทดีดีไง
อืมเป็นพิธีกรแก๊งรักเด็กก็สนุกเลยสิครับ
เข้าทางเลยเนาะ
พอดีเลย
จริงๆแล้วเขาไม่ได้จ้างหนูนะคะเขาจ้างพี่มิกคนเดียว แต่ว่าหนูเนี่ยของานเขา
เอาทำไมเราถึงอยากทำรายการนี้
เออทำไมล่ะ
เขาบอกว่าเออเนี่ยเป็นรายการที่จะไปสัมภาษณ์ตามบ้านต่างๆแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สัมภาษณ์ว่าเลี้ยงลูกยังไงเฮ้ยดีแฮะเราจะได้เก็บข้อมูลไว้
อืม อืม
เลี้ยงลูกเรา
อ่า
ลองพี่มิกถามพี่แอนซิว่าขอทำด้วยได้ไหมอะไรอย่างงี้
อืม
จะได้ภาพดูเป็นครอบครัวไงสุดพี่แอนก็จ้างเราค่ะ
อืม
เอ็นดู
เห็นไหม
รู้แหละว่าคงประทับใจกับแขกรับเชิญทุกครอบครัวที่มาแต่มีคนไหนไหมที่แบบประทับใจเป็นพิเศษหรือว่าแบบโอ้โหเรื่องราวเขานี่แบบ ลืมไม่ลงเลย
อันที่เป็นรู้สึกว่าประทับใจที่สุดก็คือบ้านน้องเต้ย
อืม
พงศกรชีวิตจริงน่ารักเป็นเด็กเซนซิทีฟมารักพ่อแม่รักคุณตาคุณยายแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
บ้านเขาเวลาเจอกันหอมแก้มหอมแก้มหอมหน้าผากแล้วก็มีจุ๊บปาก
อ๋อ
จุ๊บปากเสร็จแล้วก็เอามาเก็บเอาไว้ในใจอย่างนี้
อ๋อ
เวลาคิดถึงกันก็ได้ ว่าเอออยู่ตรงนี้
โอ้ยแต่แล้วน่ารัก
อืมแล้วบ้านหนึ่งที่ประทับใจนั่งตรงนี้ค่ะ
พี่ท็อป
พี่ท็อปของเรานี่เอง
ชอบ ทุบกระปุกเงินลูกอะ
นี่ไง ไม่ใช่
อ๋อ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าคุยกันแบบโตๆกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าเปิดทุกอย่างให้ลูกรู้
อืม
คือสภาพบ้านเราเป็นอะไรเรื่องอารมณ์ความรู้สึก
ทุกอย่าง
อืม
หรือว่าสภาพครอบครัวเราตอนนี้มันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าลูกดู
ค่ะ
อืม
ความดูทุกข์เอ้ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหรือ
อืมมันต้อง
อืม
เรื่องอะไร
ช่วยกันนะ
คุยกันเรื่องทุกเรื่องอะไรเงี้ยมันไปด้วยกันใช่
รู้ความเคลื่อนไหวของในบ้านทั้งหมด
ใช่เพราะว่าบ้านบางบ้านเนี่ยไม่บอกความจริงลูกลูกก็จะเข้าใจว่าพ่อแม่มีเงิน
อืม
อืม
แล้วก็จะทำทุกอย่างอย่างที่เคยทำแล้วก็จะไม่รู้สถานการณ์นั้นๆแต่ว่าอย่างพี่ท็อปเนี่ยบอกเลยลูกตอนนี้แม่เป็นอย่างนี้เรามีอย่างนี้เราต้องช่วยกันอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
อืม
ซึ่งเป็นว่าอืมควรจะต้องบอกเขาตั้งแต่เด็กๆ
อืม อืม
ใช่แต่ไม่
เขาจะได้รับรู้
อืม
รู้สึกว่าอะไร
อะไรอย่างนี้
อืมแต่น้องเบนก็จะแมนแมนนะคะแต่น้อง่มิกก็
ใช
อืม
จะหวานหวานมี moment มุ้งมิ้งหวานหวานกันใช่ไหม
หนูคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ
เออมีไหมมีไหม
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
สลับร่างกันตอนคืนไหนหรือเปล่า
เขาเหมือนเด็กผู้หญิงพี่แม่เป็นคนขี้งอนที่ใจน้อยพูดอะไรนึงก็จะแบบเสียใจอะไรเงี้ย
เหรอ
อ้วนอ้วนอะทำอะไรดูสภาพตัวเองนิดนึงได้ไหมวะถ้าเออออกมาแบบอะไรอะเขาจะเป็นคนแบบอยากจะกุ๊กกิ๊ก
มีแบบให้ดอกไม
ตล้อดดอกไม้
เขียนนั้นบอกรักในไอจีมีโน้ตใส่กระเป๋า
อุ้ย เห็นในไอจีเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะเราจะอ้วนไปด้วยกันอุ้ยฉันอยากจะ
หนูคิดว่าบางทีมันก็ตุ๊ดบางทีมันก็ตุ๊ด
ไม่โต๊ดเขาน่ารัก
สลับเพศกันน่ะหนูแบบ
อืม เยอะแยะเกิน
อาจจะเกิดการชนกันอย่างแรงช่วงไหน
สลับปุ๊บวิญญาณสลับกันไปเนาะ
ฟังจากเรื่องราวของคู่รักคู่นี้แล้วน่ารักมากเนอะพวกเราก็ยิ้มกันไปหมดเลยนะคะจริงๆเป็นคู่รักที่ดูแตกต่างแต่ความแตกต่างเนี่ยทำให้คู่ของคุณดูลงตัวมาก
โอ้ขอบคุณ
แล้วอีกไม่นานก็จะมีสมาชิกตัวน้อยๆมาทำให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะจากพวกเราขอบคุณน้องเบนซ์มากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากดิษยาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งห้าคนขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ